สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอคลิปนี้ครับ คลิปนี้อยู่ในช่องร้องให้ฟังเฉยๆ ร้องให้ฟังเฉยๆก็จะมาร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังบ่อยๆนะครับ ก็วันละเพลงแล้วกัน นะ เยอะคงไม่ไหวแน่ วันละเพลงก็จริงครับแต่ว่าผลงานเพลงที่เจ้าของช่องจะเอามาร้องนั้น ส่วนใหญ่เลยตอนนี้เป็นเพลงที่เจ้าของช่อง แต่งเองนะครับไม่ได้ไปลอกทำนองหรือเลียนแบบใครมา เป็นความสามารถของเจ้าของช่องชื่อช่องว่าร้องให้ฟังเฉยๆนะครับ เนื้อหาของเพลงในวันนี้ ก็จะพูดถึงหลัก ง่ายๆของ เพลงนี้จะบ่งบอกถึงความเป็นชาติไทยอย่างชัดเจน เพลงนี้มีความเป็นชาตินิยมอย่าง 100% เต็มนะครับ ไม่มีท่อนไหน ช็อตใดบอกว่าไม่เกี่ยวอะไรกับประเทศไทยนะครับ เต็มๆเนื้อหาของเพลงจะเป็นยังไงผมอยากให้ลองไปฟังเลยนะครับ เพลงนี้มีชื่อเพลงว่า พริกน้ำปลา เพิ่งจะแต่งได้ไม่นานครับ ก็อยากให้ลองมา รับฟังดูว่า พริกน้ำปลา เนื้อหาของเพลงนี้ จะเป็นอย่างไรบ้าง ฟังแล้วถูกใจไม่ถูกใจยังไง ก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ จะได้ทราบว่าอ๋อไม่ถูกใจเนาะ หรือถูกใจยังไงก็บอกกันได้ เอาละครับไม่อยากให้เสียเวลาแล้วนะครับ มาเริ่มต้นฟังเพลงกันเลยดีกว่าว่าพริกน้ำปลาเพลงนี้ จะเป็นยังไงบ้าง นะครับ จบแล้วเดี๋ยวมาคุยกันท้ายคลิป จะกินเครื่องแกงกระเพราหรือผัดพริก ยังไงต้องพริกน้ำปลา ผัดไทยจานเดียวไม่เกี่ยวหรอกนะไม่มีพริกน้ำปลาไม่เป็นไร ก็เหมือนเป็นไทยเป็นแบบไทยๆยังไงก็ยังดูดี แต่ถ้าเป็นไทยเราเปลี่ยนเป็นแบบใคร ยังไงก็ยังดูไม่ดี กินข้าวต้องมีพริกน้ำปลาเปลี่ยนแปลงก็ดูไม่เข้าท่าอย่าดีกว่า จะเปลี่ยนแปลงทำไม ไม่เข้าใจ เป็นไทยก็ยังดูดีไม่ต้องคิดชีวิตก็สบายเป็นแบบไทย แต่ถ้าเป็นแบบไทยแล้วเลียนแบบคนอื่นได้ ยังไงก็ยังดูไม่ดี กินข้าวต้องมีพริกน้ำปลาเปลี่ยนแปลงก็ดูไม่เข้าท่าอย่าดีกว่า จะเปลี่ยนแปลงทำไม ไม่เข้าใจ ไม่เปลี่ยนแค่บอกว่าคลิกเลย คลิกเลยดีกว่า คลิกพริกน้ำปลามันก็ดี คลิกเลย คลิกเลยดูดี พริกน้ำปลามีราคาเลย เป็นไทยก็ยังดูดีไม่ต้องคิด ชีวิตก็สบายเป็นแบบไทย แต่ถ้าเป็นแบบไทยแล้วเลียนแบบคนอื่นได้ ยังไงก็ยังดูไม่ดี กินข้าวต้องมีพริกน้ำปลาเปลี่ยนแปลงก็ดูไม่เข้าท่า อย่าดีกว่า จะเปลี่ยนแปลงทำไม ไม่เข้าใจไม่เปลี่ยนแค่บอกว่าคลิกเลย คลิกเลยดีกว่า คลิกพริกน้ำปลามันก็ดีโอ้โอ้โอ้คลิกเลยคลิกเลยดูดี พริกน้ำปลามีราคาเลย คลิกเลยคลิกเลยดีกว่า คลิกพริกน้ำปลามันก็ดีโอ้โอ้โอ้คลิกเลยคลิกเลยดูดี พริกน้ำปลามีราคาเลย อร่อย ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับผลงานเพลงที่ ผมได้ร้องให้ฟังเพลงนี้มีชื่อเพลงว่าพริกน้ำปลาเนื้อหาไทยๆที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยอย่างชัดเจนเพราะคนไทยส่วนใหญ่ ไปกินอาหารตามสั่งยังไงยังไงก็หนีไม่พ้น พริกน้ำปลาที่ต้องใส่ลงไปในข้าว ถ้าไม่ใส่พริกน้ำปลาถือว่าไปไม่ถึงร้านอาหารตามสั่งนะครับ โอเคนะครับ ก็เพลงจบลงแล้วก็ประมาณนี้เนาะ คลิปวิดีโอที่ลงในช่องร้องให้ฟังเฉยๆ ก็จะมีให้ท่านชมทุกคืนในเวลา 2 ทุ่มของทุกวันนะครับ เจ้าของช่องขออนุญาตไม่ถ่ายหน้าให้ท่านผู้ชม ได้เห็นหน้ากันนะครับ ขอทิ้งไว้เป็นปริศนาตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ ถ้าบังเอิญว่ามีคนรู้จักกันก็สามารถบอกกันได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ยาวมาพอสมควรแล้ว พบกันใหม่เพลงต่อไปเพลงหน้าเลยดีกว่าว่าจะเป็นเพลงอะไร ลงทุกวันเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับสำหรับเพลงนี้และคลิปนี้ จบไป ตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตปิดคลิปไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ พบกันใหม่เพลงหน้าและคลิปหน้าเลยนะครับสำหรับเพลงนี้คลิปนี้ก็ลากันเท่านี้ครับสวัสดีครับ